ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ TECNO POVA หก ครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาทดลองชาร์จแบตเตอรี่ให้ทุกคนดูกันนะครับ เรามาดูกันว่าชาร์จแบตเตอรี่เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับสำหรับเจ้า TECNO POVA หก เครื่องนี้ครับ แน่นอนครับจุดเด่นอย่างหนึ่งของเขาเลยก็คือเขามาพร้อมกับหัวชาร์จที่แถมมาในกล่องเนี่ยก็คือให้มา เจ็ดสิบ วัตต์เลยนะครับ ก็เป็นอุปกรณ์พื้นฐานที่ผมเอาออกมาจากกล่องเซตขายเลยนะครับทุกคน และที่สำคัญครับตัวแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยได้ความจุมาที่ หกพัน มิลลิแอมป์นะครับแต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยบางมากๆเลย แต่เราก็ไม่รู้ว่าจะใช้เวลาชาร์จเท่าไหร่เนาะเพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะกว่าเพื่อนเลยนะครับ ตัวนี้ผมเล่นโอ้โหแบตเตอรี่ค่อนข้างที่จะอึดมากๆเลยนะ ใครที่อยากจะได้มือถือแบตใช้งานอึดๆเจ้า TECNO POVA หกเนี่ยตอบโจทย์แน่นอนครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต set up สายก่อนนะ ตอนนี้ผมก็ set up สายเรียบร้อยแล้วนะครับ มาเรามาลุยกันเลยครับผม ก็มาดูกันนะครับว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่เนาะแบตเตอรี่ หกพัน มิลลิแอมป์นะครับทุกคนถือว่าเป็นแบตเตอรี่ที่แบบโอ้โหความจุเยอะมากๆเลยนะสำหรับการใช้งานนี่ครับแบตเตอรี่ของเราอยู่ที่ศูนย์เนาะเดี๋ยวผมรอเขาไปสัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวจะเปิดเครื่องให้ทุกคนดูนะครับ ก็จะเป็นการชาร์จแบบเปิดเครื่องไปเนาะทำให้เหมือนว่าเราใช้งานจริงอย่างเงี้ยนะครับผมสเปคของเขาเป็นยังไงบ้างสำหรับเจ้า TECNO POVA หก เครื่องนี้นะครับก็ราคาเปิดตัวเปิดมาที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับแล้วก็วางจำหน่ายมาได้สักพักหนึ่งแล้วแต่ว่าตัวผมเองเนี่ยเพิ่งมีโอกาสได้เครื่องมานะครับผมก็ตอนนี้เนี่ยถ้าถามว่าราคามันมีลดลงมาไหมถ้าเราซื้อตามช่องทางออนไลน์นะก็จะมีลดลงมาเหลือประมาณ เจ็ดพัน ต้นๆ หกพัน ปลายๆ ห้าพัน กลางเอ้ย หกพัน กลางๆก็มีให้เห็นนะครับแล้วแต่ช่วงแล้วแต่จังหวะของแต่ละแอปเขาจะแบบให้ส่วนลดมาอย่างเงี้ยเนาะก็ถือว่าเป็นราคาที่ดีมากๆเลยถ้าเทียบกับสเปคที่เราได้มาก็ได้ไซส์หน้าจอมาที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะครับ ความละเอียดเนี่ยเป็น Full เอช ดี Plus เลย ก็ตัว panel หน้าจอเนี่ยเป็นจอ AMOLED Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ครับ ก็คือตัวนี้เนี่ยจอดีมาก จอสวยใสทัชดีนะครับ ชิปเป็นตัวแรงครับ MediaTek Helio จี เก้าสิบเก้า Ultimate นะครับ มาพร้อมกับ RAM สิบสอง กิก แล้วก็บวก RAM เพิ่มได้อีก สิบสอง กิกนะครับ หน่วยความจำให้มาที่ สองร้อยห้าสิบหก กิก กล้องหน้าเป็นกล้องหน้าจอรูนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ สามสิบสอง เมกะพิกเซล กล้องหลังเนี่ยมีความละเอียดหลักอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด เมกะพิกเซลนะครับ ลำโพงคู่เสียงดังกระหึ่ม แล้วก็แบตเตอรี่ที่เรา test ชาร์จกันในครั้งนี้ก็ความจุอยู่ที่ หกพัน มิลลิแอมป์เลยนะครับ ชาร์จ เจ็ดสิบ วัตต์ครับผม แล้วก็มีในส่วนตัว Bypass Charging เอาไว้ให้เราใช้งานไปด้วยนะครับ ระหว่างที่เราเล่นเกมเนาะ ใครที่เป็นคอเกมเนี่ยน่าจะถูกใจนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นมือถืออีกหนึ่งรุ่นที่แบบโอ้โห สเปคดีน่าสนใจครับ ถ้าคนที่ซื้อในช่องทางออนไลน์ได้ในราคาประมาณ หกพัน กลางๆ หกพัน ปลายๆนะครับตัวนี้ความปลอดภัยของเขาก็ได้สแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอด้วยนะ เออ ไม่ธรรมดาจริงๆ สเปคคือดีมาก ดีไซน์ตัวเครื่องสวยครับ เป็นดีไซน์ gaming เนาะสำหรับการใช้งานก็ใช้ได้ครับ ผมว่าหลายคนหลายท่านก็ชอบ เนี่ยครับ แบตเตอรี่ หกพัน มิลลิแอมป์แต่ว่าเครื่องบางสวยมาก ก็โอเคครับผม ผมจะเปลี่ยนโหมดนะให้เขาเป็นชาร์จแบบชาร์จเร็วเลยนะครับ เพราะว่ามันมีโหมดให้ปรับเป็น Ultra Charge นะครับ Max เจ็ดสิบ วัตต์เลยเนาะ ตรงนี้สามารถที่จะปรับได้นะ ผมก็จะเปลี่ยนเป็นแบบชาร์จเร็วเลยนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวนู่นแหละครับ ชาร์จเสร็จเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีนึงนะว่าเขาจะใช้เวลาไปเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เราก็ชาร์จแบตมาได้ ห้าสิบแปด นาทีแล้วนะครับ ผมขออนุญาตกดหยุดแล้วกัน เพราะว่าตัวแบตเตอรี่ของเราเนี่ย แน่นอนครับ เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้ว นี่ครับ นี่ครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าพอเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บเขาก็จะตัดไฟออกไปเลยเนาะ การชาร์จเสร็จสมบูรณ์แล้วก็เครื่องตัดการเชื่อมต่อก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตัวนี้ถือว่าชาร์จเร็วมากๆเลยนะ ผมชาร์จไป ยี่สิบ นาทีแรกเนี่ยได้แบตเตอรี่มาที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็ชาร์จไปประมาณแบบ สามสิบ นาทีได้แบตเตอรี่มาประมาณ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จนถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้เวลาประมาณ ห้าสิบ นาทีนะครับ แล้วก็ ศูนย์จนถึง หนึ่งร้อย เนี่ยใช้เวลาประมาณ ห้าสิบแปด นาทีนะครับผม ถือว่าเร็วมากๆเลย ตัวชาร์จของเขาเราสามารถที่จะปรับได้ สาม step นะครับผม มีชาร์จช้า smart แล้วก็ Ultra Charge ที่เป็นการชาร์จแบบเต็มกำลังไฟเลยนั่นก็คือ เจ็ดสิบ วัตต์เลยนะครับ ถือว่าเป็นมือถือที่โอ้โหแบตเตอรี่ หกพัน มิลลิแอมป์ แล้วก็ในเรื่องการชาร์จเนี่ยก็ชาร์จเร็วมากๆเลยนะครับผม โอเคครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ดูอยู่หรือว่ากำลังตัดสินใจอยู่แล้วกัน ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับ